สวัสดีค่ะพบกับช่องมุข&ม่อน ชาแนล วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป กักตัวอยู่ในบ้าน14 วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมาดูกัน ไปดูกันเลย วันนี้นะคะจะมาทำคลิป เล่นซ่อนแอบ20 ชั่วโมง เย้ วันนี้นะคะจะทำเรานะคะจะเป็น คนซ่อนแต่พี่บูแต่พี่วาวนะคะจะไป คนหานะคะไป ซ่อนกันเลยค่ะ ทางนี้ ตอนนี้นะคะ แอบอยู่ใต้ กำแพงหัวกำแพงนี่นะคะ แล้วนะคะจะแอบอยู่ใต้รูริเวณนี้นะคะ เล่นทั้งทีเหงื่อแตกเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราพี่ว่าก็หาเจอแล้ว ไม่รู้ คือตรงนี้ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะภาษาอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเห็นไหม อันนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะไป วันนี้นะคะ น้องวีว่านะคะ อยู่ติดอยู่ที่รถนะคะเรานะคะจะอุ้มน้องวีว่าออกมานะคะ น้องวีว่านะคะเขายังเป็นเด็กอยู่นะคะ เดี๋ยวให้เจอกันตรงรถค่ะ ตอนนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ กดล็อกตัวเองอ่ะกดล็อกเองอ่ะโทษคนอื่นได้ไงอะคะ เลยว่า หันไปเพื่อนๆดู นี่นะคะจะเป็นน้องวีว่าของพวกเรา หันมา เนี่ยค่ะน้องวีว่า
ขับรถนี้ส่งของได้ด้วยเหรอ ขับรถไปไม่ส่งของได้ด้วยเหรอ
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบนรถเลย
รีโว่อะ
นี่นะคะ น่ะ